สวัสดีครับ ผมขุนนิลนะครับ ช่องขุนนิล Channel นะครับช่วงนี้เป็นช่วงขุนนิลเข้าวัดครับ <coughs> เสียงอาจจะยังไม่ค่อยดียังยังเพิ่งหายป่วยครับ <laughs> วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่วัดธัญญผลนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับผมเริ่มต้นแล้วครับ ผมพาเข้ามาที่วิหารสร้างสมวงนะครับ วิหารนี้มีพระประจำวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งองค์นะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อยิ้มนะครับ หลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มนะครับ ด้านบนจะมีคำบูชานะครับ ของหลวงพ่อยิ้มอยู่นะครับ หลวงพ่อยิ้มท่านอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ ผมจะมีรูปนิ่งให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อยิ้ม ในวิหารนี้จะมี หลวงพ่อยิ้มแล้วก็พระประธานให้เราร่วมทำบุญปิดทองครับ และภายในวิหารนะครับ ยังมีให้เรายกช้างนะครับ ทำบุญโลงศพนะครับ แล้วก็มีพระประจำวันนะครับ ให้เราถวาย สังฆทานถวายผ้าไตรนะครับด้านนี้นะครับ พระประจำวันนะครับ ภายในวิหารนะครับ พระประจำวันเนี่ยเขาจะไม่ให้ปิดทองนะครับ การปิดทองเนี่ยให้ปิดทองเฉพาะช่วง พระประธานตรงพวกหลวงพ่อยิ้มนะครับ ในวิหารนะครับ ตรงนี้ ช่วงผมไปคนเริ่มทยอยมาเยอะขึ้นนะครับ ด้านหน้าวิหารครับจะมีให้เราเติมน้ำมันตะเกียงตามพระประจำวันเกิดนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ขยับเข้ามาข้างในหน่อยนะครับ จะเป็นวิหารหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ด้านในจะมีพระเกจิอาจารย์ สิบรูปนะครับ อย่างหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ ด้านในก็เป็นหลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะครับ มาทางนี้ก็สมเด็จพระยานโตพรหมรังสีนะครับ หลวงปู่ทวดครับ พอดีภาพอาจจะมืดนะครับเพราะเราถ่ายย้อนแสงนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อ่า ข้างในผมไม่แน่ใจ <laughs> ครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ มีหลวง หลวงปู่มั่นนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับ และด้านองค์แรกสุดน่าจะหลวงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เป็นวิหารหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เราสามารถทำบุญถวายดอกบัวเงินดอกบัวทองในวิหารนี้ได้นะครับ ห้องแอร์เย็นมากครับที่นี่ครับ ขยับจากวิหารหุ่นขี้ผึ้งนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งวิหารนะครับ มีพระสังกัจจายน์ครับ พระแม่กวนอิมนะครับ ปู่ชีวกมารพัฒน์นะครับ แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับ ขยับไปนิดนึงองค์พระพิฆเนศนะครับ ด้านนี้นะครับ องค์พระพิฆเนศของทางวัดนี่นะครับ จะมี องค์ใหญ่นะครับ อ่า องค์นี้คือองค์ใหญ่สุดเลยนะครับ เราสามารถทำบุญขอความบอกขอพรได้นะครับ ขอหนูกับหนูมุสิกะสองตัวนี้ข้างหน้านะครับ ในรูปเลยนะครับ แล้วองค์พิฆเนศหนึ่งองค์นะครับ เราสามารถ ทำบุญได้โดยที่มีกำไรนะครับ มาใส่ที่ข้อมือองค์พิฆเนศนะครับ มีที่ทำใจและสุดท้ายครับ พระราหูนะครับ ช่วงนี้ไข่ดวงไม่ดีนะครับ แวะมาทำบุญที่วัดธัญผล บูชาพระราหูได้เลยครับ ครับผมต่อจากวิหาร เมื่อกี้สักครู่นะครับ จะเป็นวิหารพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ วิหารพระธาตุพระธาตุประจำปีเกิดตรงนี้นะครับ อ่า ด้านใน เป็นพระพุทธเจ้าทรง ชุดกษัตริย์นะครับ อ่า ถ้าเกิดผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าสมเด็จองค์ปฐมนะครับ แต่ท่านชื่อหลวงพ่อ หลวงพ่อรัตนะนะครับของวัดธัญผลนะครับ จะทรงชุดกษัตริย์เหมือนสมเด็จปฐมเลยนะครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ พระธาตุประจำปีเกิดของวัดธัญผลเนี่ยองค์แรกนี่คือของปีชวดนะครับไล่ขยับไปเลยนะครับ ปีฉลูนะครับแล้วจะมีรูปด้านข้างที่ผมขึ้นไว้นะครับเป็นรูปของเจ้าวาดนะครับบรรจุพระธาตุในเจดีย์นะครับ นะครับประวัติของพระธาตุประจำปีของวัดธัญผลนี่นะครับ ทางเจ้าอาวาสนะครับท่านได้ไปเชิญมาจากประเทศศรีลังกาทั้งหมดสิบสามองค์นะครับ สิบสามองค์แล้วก็มาประดิษฐานในพระธาตุประจำปีเกิดนะครับของวัดธัญผลตรงนี้นะครับเป็นพระธาตุจำลองนะครับทั้งสิบสามองค์เลยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนี่คือปีละกานะครับ เอ่อปีปีเถาะขอโทษทีครับเพราะนี่ปีมะโรงครับ ไล่ตามปีเกิดไปเลยนะครับตรงนี้ ผมจะขึ้นรูปด้านข้างนะครับเป็นรูปอ่าพระธาตุ องค์พระธาตุนะครับแล้วก็ตอนที่ท่านบรรจุ ใส่ในพระธาตุนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีภาพมืดต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไปช่วงช่วงเที่ยงๆครับ ด้านนอกแสงอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับ อันนี้คือปีมะเมียนะครับ ท่านไหนอยากทำบุญประจำพระธาตุประจำปีเกิดเนี่ยสามารถมาทำที่วัดธัญผลได้เลยนะครับมีครบ ทั้งสิบสองปีเลยนะครับ อ่านี่คือปี มะแม่ครับ ปีวอกนะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยตามปีเกิดเลยครับ ไปปีละกานะครับปีละกา ปีจอนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆไหนเห็นรูปพระธาตุประจำปีสามารถขอพรจากคลิปผมได้เลยนะครับ จากตอนนี้เลยนะครับได้ขอพรได้เลยนะครับ สุดท้ายปีกุลครับ ปีกุลจะมีพระสององค์นะครับสองฝั่ง นี่คือ เรื่องราวนะครับประวัติความเป็นมาของเจดีย์สิบสองราศีนะครับ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ผม บอกตอนแรกไปนะครับว่า ทางเจ้าอาวาสได้เชิญมาจากประเทศศรีลังกานะครับ นี่คือประวัตินะครับที่ท่านลงไว้ที่วัดนะครับ ลองชมกันดูได้เลยครับ ออกจากวิหารพระเจดีย์ ประจำปีเกิดสิบสองราศีนะครับทางนี้คือทางเดินที่เราจะไปโบสถ์เก่านะครับ ไปไหว้พระกันนะครับไปไหว้โบสถ์เก่านะครับ ของวัดธัญผลนะครับจะมีโบสถ์อยู่สองหลังครับคือโบสถ์เก่าแล้วก็โบสถ์ใหม่นะครับ ผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ นะครับผมที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือพระอุโบสถหลังเก่า ที่เขาเรียกว่าอะไรสร้างพร้อมกับทางวัดเลยนะครับ วัดธัญผลสร้าง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับนี่คือรูปโบสถ์เก่านะครับ พระอุโบสถหลังเก่าเนี่ยสร้างขึ้นหลังจากวัดสร้างแล้ว ยี่สิบ ปีคือสร้างในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับของวัดธัญผลนะครับ นี่คืออุโบสถหลังเก่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ทางเจ้าอาวาสนะครับ ได้มองแล้วว่าอุโบสถหลังเนี้ยหลังเก่านะครับที่เคยใช้ใช้ ใช้อยู่เนี่ยเกิดความทรุดโทรมมากนะครับ ก็เลยประชุมคณะสงฆ์ว่าจะสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมานะครับในปี สามสิบ นะครับ แล้วก็ ในปี สองห้า สองห้าสี่สอง นะครับ และได้ย้ายไปใช้อุโบสถหลังใหม่ครับด้านอีกข้างๆหนึ่งนะครับอันนี้คือหลวงพ่อใหญ่นะครับพระประธาน ในอุโบสถหลังเก่านะครับ ในปีสี่สองได้ใช้พระอุโบสถหลังใหม่นะครับและหลังเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ จนเกิดความทรุดโทรมมากนะครับ แล้วก็ในปีสองห้าสี่เก้าเนี่ย ได้มีทาง เจ้าภาพเข้ามาขอบูรณะทางอุโบสถหลังเก่านะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปนะคือว่าบูรณะในปีสี่เก้านะครับแล้วเสร็จในปีห้าสองนะครับอย่างที่เราเห็นคือตอนนี้คือทางวัดได้บูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความ สมบูรณ์มากขึ้นนะครับแต่ก่อนเนี้ยจะเป็นอุโบสถที่เก่าทรุดโทรมมากนะครับ อันนี้คือทางวัดได้บูรณะเรียบร้อยนะครับทาสีทำเสาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับคือบูรณะทาสีทำเสาใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยนะครับก็คือเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ในพระอุโบสถหลังเก่านะครับ อันนี้คือด้านนอกพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ชมไปเรื่อยๆยาวๆครับวันนี้ <laughs> ฮะจะเห็นขอบขันธสีมานะครับด้านนอกอยู่นะครับอุโบสถหลังเก่านะครับ ขยับไปข้างๆนี่คือพระอุโบสถหลังใหม่นะครับที่ทางวัดธัญผลได้สร้างขึ้นมานะครับ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยทางวัดธัญผลไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้นะครับ แต่ทางวัดคือท่านให้เฉพาะ ทำพิธีทางสงฆ์เท่านั้นนะครับเลยถ่ายเฉพาะด้านนอกให้ชมนะครับ ครับผมพระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยมีความ เรียกว่าความใหญ่นะครับความสวยงามนะครับ เท่ากับยุคเข้ายุคสมัยนะครับ ด้านหน้าวัดนะครับยังมี การทำทานปลาสวายนะครับให้อาหารปลาสวายนะครับ ของวัดธัญผลวังวัชฉาเนี่ย ปลาเยอะเยอะมากๆจริงๆนะครับทางวัดได้ทำโป๊ะลงไปนะครับยื่นลงไปในลำคลองนะครับให้เราลงไปให้อาหารปลาสวายได้เลยนะครับใกล้ๆเลยนะครับ ทางเดินลงไปนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับสู่ฝูงปลาสวายนะครับ เราสามารถนั่งนะครับมีหลังคาให้เรานั่งให้อาหารปลาสวายได้อย่างสบายใจเลยครับที่นี่นะครับ แวะมาเที่ยวกันได้ครับผม
เป็นไงครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดธัญผลนะครับ บรรยากาศรอบเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆแวะมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ณสถานที่แห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้นะครับ งั้น อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไปผมจะพาไปเที่ยววัดไหนนะครับโปรดติดตามชมกันให้ดีนะครับ สวัสดีครับ